ติ๊กต็อกวันนี้ยายพินมาเที่ยวตลาดนะ เหมาหมดไหมเนี่ยได้ไปแล้ว2 ลัง
สองลังแต่อันนี้ใหญ่ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ถ้าหัวน้ำอันนี้แน่นกว่า อันนี้กับอันนี้แน่นกว่าแต่นั้นจะลังใหญ่กว่าลังเชิงเขาใหญ่
น่ารักกันเนี่ยป้า
แต่อันนี้มีตัวอ่อนนะเนี่ย มีตรงนี้ถอดหน่อยเดียว แต่น้ำหวานดีทุกหัว
ผึ้งแท้ๆเลยนะ
โอ้โหเนาะ
อันนี้ยังอยู่ในผึ้งเดือน5อยู่นะถ้านับเดือนไทยอ่ะ
เดือนเจ็ดเออถ้าอย่างนั้นเดือนห้า
เดี๋ยวมันเดือนไทยแล้วนะเดือนไทยผึ้งเดือน5 นะ
ถ้านับอันนั้นเดือนเจ็ด
ถ้านับเดือน7ถ้าผึ้งเดือน5จะราคาแพงเป็นพิเศษอันนี้เรานับแบบ
เออ เออ
โกงๆอ่ะยังอยู่เดือนไทยวันสุดท้ายนะ
เออ
<laughs> อันนี้มันผึ้งเดือน5นะผึ้งเดือน5จะผึ้งเดือน5จะราคาเป็นพิเศษจ้ะ
เราจะขายแล้วนะราคาเนี่ยแต่จะให้มันหมดไป
อ่ะ
อยากกินสะพานพวกคนก็เอาไปหมด
ผึ้งเดือน 5จะราคาแพงเป็นพิเศษและถามว่าผึ้งอร่อยที่สุดตรงไหนอร่อยทั้งรังจ้ะ
ทั้งหลังและ
ทั้งรังแต่อันนี้มันแก่ไปแล้วนะตัวอ่อนไม่ค่อยมีนะ
ตรงนี้ถอดตรงนี้ถอด
แล้ว
อันนี้ยังมี แต่น้ำหวานแน่น
ที่ อันที่ดีที่สุดและชอบกินมากที่สุดตรงไหนอะเหรอนี่จ้ะ เนี่ยตรงนี้เขาเรียกขี้ผึ้งหรือเกสรผึ้งหรือหัวม้วนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ ม้วนม้วนหัวม้วนหัวม้วน หัวม้วนอันนั้นอร่อย อันนั้นอร่อย
อันนี้อร่อยที่สุดที่เขาเรียกเกสร 108หรือว่าหัวผึ้ง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ที่เขาเอามาทำยาอันนี้ดีที่สุดอร่อยที่สุดในรังเลยบางคน
บางคนกินไม่เป็น
แล้วก็ บางคนกินไม่เป็นไม่รู้คิดว่ามันเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยกว่า
จ้ะ แล้วอีเนี้ยก็เรียกอะไรเรียกหัวคอนจ้ะ หัวคอนเก็บไปทำอะไรเวลากินเสร็จแล้วเก็บไปทำฟืนเอ้ยไม่ใช่ทำฟืนเก็บแฝนไว้ตากให้แห้งเวลาเราเป็นไข้
ต้มอีก
เป็นไข้ต้มซดน้ำ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้มันเป็นยาบำรุงอ่ะ
เนี่ย
ยาบำรุงยาโดบยาอะไรก็ช่างเหอะเขากิน
เขาเรียกโบราณแน่เลยเนี่ยเพราะตากจริงๆนะพันถ้าไม่ต้มน้ำผึ้งก็ต้องตากให้แห้งเออแต่คนบ้านนอกอ่ะ
เนี่ย ถ้ายังไม่กินนะถ้ายังไม่กินหัวคอนผึ้งอย่าโยนทิ้งนะแขวนไว้ให้มันแห้ง
เออ เขาตากจริงๆมันออก
แล้วเวลาลูกหลานเราเป็นซางตางขโมยเป็นอะไรก็ช่างที่เป็นโรคที่เรามองไม่เห็นนะที่เป็นแบบไม่รู้จะรักษายังไงอ่ะไม่ใช่โรคร้ายใกล้จะตายนะ โรคแบบโรคเวรโรคกรรมมาเอานี้ไปต้มแล้วขอก่อน อยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาขอแล้วต้มแล้วซดน้ำกิน3
อันนี้
ครั้ง
แล้วก็เพิ่งล้างอีกอย่างหนึ่งนะ
ผึ้งล้างรัง
ล้างรังเนี่ยที่เขาใช้แหละ
ใช่
ใช่ใช่ไม่มีตัวอ่อนเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้คือดีที่สุดนะจ๊ะดีที่สุดจ้ะเหมาแล้วจ้ะ